ฮาลันดาพระสธรรมาเทสนาจักมาตังแต่ทัสพรกันเขานักป่าเจ้าสาธุการเหมมาผ่านกันควรนส่วนเกาทวงอาสรจันธนขันบทที่ นามตาปีลินโตคนเดอนถูกห้องให้เหตุว่าสีทอนไทยได้ผัดผักจากผู้ลีวันพระเวทสีทองทานาวสองอ ไปไกลส่วนวิสัยยาโยนเทวดาปวดกูนายอมมาฆ่าให้ท้อพอมาอดเขาองโกนพระหากมาลาโลดปวด,ดไว้ยังเพีชทรงเครื่งองวิเศษเป็นลัดสีแผ่ไมตรีถูกคำร้า ขอมาหอเท่าอันนื้อเสวะสุยสักกาฟ้ามสัวสักโกนามังคาลิงคารันเทียนโพสาเท่า สามปุริสาทั้งหลายนรสนยิ่งสายฝูงใดขันมานั่งฟังทำเง,งานอนเพิ่นว่าสิตายไปเป็นนกเขา้าพ่อพสารทาวนดูลาสามปุริสาทั้งหลาย นอลาสนยิ่งสายฝูงใดกันมาน่งฟังคำเยิงเศาเพิ่นว่าสิตายไปเป็นกับแก่เมโพนสัทโววานูลานสามปุริสาทั้งหลายนอลาสนยิ่งสายฝูงใดมานั่งฟังคำ เฮ็ดนาสอมมาหันสิได้ผัวผู้เฒ่ามากอดกิงสาคือดังนางอมิตตตามาทําบุญเฮ็ดนาเศร้าจริงได้พามผู้เฒ่าเฒ่ามากอดสาคิงติงตนี้บ่ได้ คีอให้เห็นนาภามันติตาบริขารโพสนานนักพระเจ้าวท้งหลเอยการท นาสีสุมสุมจังสีไทยผัวผู้น้อยเมียผู้นุ่มมากกอดกาสิ่งนีนาโยมนามเอาละเถืงกันหาฟังวาจาสิเทศ่อขอเฮียนเสิญพี่น้องสะดับเรื่องเรื่องนิท่าน khỏe si đầy cao tàn thường cầm nợt ừ lương suy số số các bộc lúc lang, khi lì lại cài sòng bên y luôn bông bao miền quê số cốt luộc khi hít khi cả má hôm thầu phu điều Bạc cá bạc biểu biểu đăng cá nhây họ hưởng tạ cá lưu ก็ลาก,กระดูข้างน้นหวัมจากเป็นกรรมยังหน้าได้เป็นมาแต่ผัดเกิดกรรเนิดมาเลือดหอนหลอกเพื่องคอนเผาตะคุนคอยสิเรามาแต่พุ่นข้าวเมื่ออยู่ในคัน วันหน้าตาปลาใจจวนพามฝันว่ากินมากกว่าเมิดอเจ็ดบุงจนพุ่งไข่ลาบเลือดไก่เมิดตั้งสามสั้อีเลื่องปนันกะบอพอลาบเลือดหัวเมิดตั้งสามสี่หมอย่อสดจนหมดเป็น เดินขึ้นมาก็เลยหิวคิดอยากกินบ่มีแล้วเนี้ยวว่ามันมีทองเห็ดอันไร้แต่อยากน้ำไลยไหล่อยากแต่ปล่อยดอกซอยใส่ใส่หมักเอาเม่มันแสนปวดแลว้วทนทุกข์ทรการมเป็นน้ำเนวสุรกายดอกเป็ีฟาพน้ในทอง ฝากของตนสิตายเมียนสิบเดือนจวงสิขอนโอ้เดโนอแม่มันเจ็บปวดท้องในเจ็บมือแต่หวนหุนพอเมมันออกผนแม่เลยขาดใจตายเกิดเป็นสายว่าคือเขาพอได้เอาไปเลี้ยง ผู้ไก่เคียงมาหันต้องจับบใยอุ้มกอดทอดเพ่ากาเข่าไก่ผู้ไรพ่พอกะไม้มึงน่ะแม้นไฟไฟ,ไฟกะไรเอิรนว่ามาษย์อัป,ปีเป็นกะลีอัปปลักบาปกรรมน้ำตอง พอมันป้องผลเลี้ยงดอกเข้าวเดียวก็ตายจากหากแม่นปูยญิง่าเอามาเลี้ยงต่อไปอยู่ต่อมาปู้ญาได้ไว้สีบสังขารตาใหย่ยล้ลยสงสารได้หับเอาไปเลี้ยง เพียงว่าพอเข้าใดตาย,ายหญกะมุดหมอดหอดพอลูกเมป่าผู้มาเลี้ยงต่อมัน่ะทั้งเอาอามูนัน้นเพื่อญยาดสายโลหิดเขากะเสียชีวิตนั่นจากมันไปเกี่ยงผู้ไดเอาไปเลี้ยงก็เพียงกันตายแจ็บบักโตแสพาานพี่น่องส,นสวนเศร้าเผ่าเผาพัน นับตั้งแต่มือนั่นมันก็เลาจอนจาดไปอาศัยยุราวาผู้พระสงค์ก็สงวนทานพระคุณก็เลยให้มันนี้ไปบ่เลี้ยงต่อก็แต่ความเลือดหอนประสงค์หอนบอ่เถิอกา มันก็เลยดวนดันออกเที่ยวหาขอเลาะไปตามข้าเมียทําใสก็นอนหันขอเอาคันเอาพาดอกงินตราเมี้ยบาทขอเถื่อนั้นเถื่อนี่กัมีขึ้นมากลาย ใอยกกายเปลี่ยนทสังขารเล่ากะลุยอ่อนหลังกะโคดเยวกะโค้งท้งหน้ากว่าแตลางเงินกะยัดใส่บังห้อยกะสาบอัดไพทั้งไพไปไพมาคิดอยากหาบล็เกเมียนนะ เพื่อนบ่ดีสะด้วยถึงเข้าสวยจนสีแยงแยงไปฝากเสียวไว้หักสาให้เบิง่งดูเสียวกะลยบยโบวหสาเหตุพยาณนะนับแจ่มันนีป่าดอกหางไก่ไหลลวง ของทั้งปวงมองเ้อสูญเสียปีปนเคยมั่งมีเกิดทุกจนมนเศร้าเอ้นท่าไปใจเกียนจวนว่าเมื่อตลอดสิน้นห้อยกระสาเงินพามมันมาถามเอาคืนหลดเงยมือยืนเสาม คักแล้วเด้อข้าวนี้บ่มีอย่างสิแทนคาแจ้งในมอบอาิตตาให้แกสุยสกทรวนคว่เ้าหลดบ่มีคักกัดใจแล้วบัดนี้คนแก่ในเมียสาวฝ่าวผ้าคึืนเคหากระตูบต,ตองมองมัว ข้าเอาแขนานาหนมองเมียเพ้งบ่ได้แต่งแง่ใส่ฟามตูบหน่อยบ่อนเคยอ,อย่างขันนา่งนอนจางว่าแก้วกำก่อนนางนาธมิตาคิดเห็นคุ้มีดาจึงคอยมาบ่คินใดนางกะโสกะให้ เหลือใจเดนเฮ้ยบอกเคยขาดวาดสนาผู้ขาสังมาต้อยตำดินคิดอยากกินแกงห่อนอ่อนซ้อนเย่ได้กินแจ้วคิดอยากกินลาบก้อยผัดมาพ่อแจ้วกับปวัวเสียดายน,น โอ้ยยอดสู้ผู้เคยฮักสะเนหาเหยมโอยศิษยัทธาบ่สมวังศิษยัทธาบ่สมวังจังได้พังทลายมางบุญบุพเพของสาย อันว่าเขาและน้ำพี่สีตองนอตักเองสีห้องเพลงให้ฟังเสียงกอมนอนอยู่ในมุงองมีตาว่าอย่าหยุ่ง่่เป็นการอย่าจะต่อเมียใส่ผัวเป็นกรรมกอหากว่าเจ้าขี้ขานสิขึ้นบ้านถอก่อนหาย อันนี้ละเมียใหญ่หัวอีตอภาพจังด้ยใหญสีเข่าป่าขี้รีเพื่อสีขอสองสีที่อยู่ดงพงดาวหายใจยาวใจสั่นขันบ่าไปยานเมียจากออกเอื้นปากสังหอ้งให้หน่าห้องใส่ก่อน มัดนี้ไผสิร้อนมาเสือไม่หางยอมคังเจ้าอย่าได้นั่งไก่ขายให้แกมัมให้เจ้านอนในห,หันประตูเฮือนักเจ็บดอกนางเอ้คันเจ้าปวดนอกบ้านกระท่อน้อยขี่ใสเตีมพี่สิเลมไปเทียม ข้ากลับมาให้มันเกี่ยงดอกอห้อยห้อยย้ายสายลุมหอยนั่นมาเข่าหวมเหียงพี่สิบเปียงไปเฝ้าดอกมาไว้ให้ทาอยู่นาอินูเท่าบาตันหาห่มจมจอมกว่าสวาสีมุมออกจากเขตขี้หา ย่างกลับไปให้กลับมาสังเสียงเสื่อฟานเอาลาขอจบกันกันที่หายุโยที่ากว้อีกอนเจ็ดสิบเก้าบทตอนพระคาถาผูกนี้สิโลว้ ມໍວ່າຫຼາຍนั้นຫຼາທາ